ขยับเปิดเกมครับโดนเข่าดักเอาไว้ ป้ายหน้าขวางหน้าตีไม่ตีเสียบไม่เสียบครับไม่ได้จังหวะกรรมการจับแยก
ก็ต้องเดินเบียดเดินชนแล้วนะครับพลาดโดนนับไปแล้วในยกที่2โอ้ทีมงานบอกว่าให้เดินต่อยหมัดฟันศอก ดูวงในวงในนี่จะเป็นอาชีพของฟ้าคำรามหรือเปล่านะครับที่ผ่านมานั้นในนี่เหนียวนึบใช้ได้เลยโดนนับก็ต้องไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับต้องเบียดเข้าไปโอ้สายยาวๆโอ้ยเด้งตีเอาเลยครับวงในนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเพชรลือชัยดูจังหวะการล็อกการตีแล้ววันนี้ดูว่ารูปร่างจะได้เปรียบจะมาโดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงมาอีกครับ
มาดูครับว่าโดนไปหนึ่งนับครับหลังจากนั้นพยายามจะเดินจับในตีครับ ทางด้านเพชรลือชัยครับจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ครับเนี่ยรูปร่างช่วงชกได้เปรียบครับแต่ว่าโดนไปหนึ่งนับครับเสียแน่นอนครับ2แต้มยกนี้นี่ออกมานี่ไล่จับในปั้มตีแล้วครับทางด้านเพชรลือชัย พยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับแต่ว่าสถานการณ์นี่บีบให้ต้องเดินเร็วขึ้นกว่าเดิมหลายช่วงตัวแล้วครับพี่เอก
โอ้ก่อนลูกนี้อุ้มไว้เลยครับ อ่ะก็ต้องเดินต่อลุยต่อครับเพชรลือชัยครับ ซ้ายหน้านำไปก่อนครับเล็งละเล็งละออกไม่ออกครับศอกงัดเข้าไปเลยครับแล้วเสียบเข่าขวาครับ เนี่ยครับศอกทิ่มเข้าไปดื้อๆเลยครับ
โอ้โหสับไปทีเดียวนี่บนล็อกนี่สะเทือนเลยนะครับสนั่นเลยเฮฮากันลั่นเลยนะครับดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเพชรลือชัยหลังจากยกที่2ครับพลาดโดนนับเบียดเข้าไปนี่แหละครับโอ้โหต้องล็อกเอาไว้ก่อนครับฟ้าคำรามเผาเวลาไปเรื่อยดูว่าได้นับไว้แล้วนะครับจะคุมเกมอยู่หรือเปล่า
ครับ
นี่ครับต้องคุมเกมคุมสถานการณ์ให้อยู่ครับทางด้านฟ้าคำราม ได้นับก็จริงครับแต่ว่าเวลาที่เหลือยังอีกเยอะครับอีก2ยก3ยก รวมยกนี้ด้วยครับ เพชรลือชัยครับโอ้แน่นอนครับเสีย2แต้มโดน1นับก็ต้องเดินเร็วขึ้นครับขยับถีบหน้าครับจังหวะนี้ศอกขวาปักเข้าไปเสียงเชียร์บรรยากาศบนล็อกนี่ดังดีเหลือเกินครับพยมตีได้ไหมครับจังหวะนี้ครับแต่งตัวช้าไปครับกรรมการลากออกมากลางเวทีแล้วก็ขยับเดินเบียดต่อครับ
ดูว่าศอกนี่จะอันตรายเลยนะครับเพชรลือชัยมีมาที่นิ่มเข้าไปนะครับแล้วดูจังหวะการล็อกฟ้าคำรามนี้ต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วก็เททิ้งไปอีกครับโอ้ได้เหลี่ยมมาช่วยแล้วครับ
จังหวะ อย่างที่พี่อาลีว่าแหละครับจังหวะเดินเข้าหาของเพชรลือชัยนี่ศอกน่าสนใจเลยนะครับ แต่ถ้าทาเลอร์ทาร่ากาตกเมื่อไหร่ครับนี่ครับลูกก้านคอครับแม่ หลุดไปเกือบหัวขาดเหมือนกันครับฟ้าคำราม
โอ้โหศอกนี่แม่นด้วยนะครับเพชรลือชัยโอ้แฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเวทีแล้วนะครับตอนนี้มวยได้นับออกไปชกในเกมตั้งรับนะครับดูนะครับว่าจะทำได้ต่อเนื่องจะบด ฟ้าคำรามนี่ยุบย่นหรือเปล่าครับ
ช่วงปลายยกครับ ตีได้ไหมครับ หมดยกก่อนครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ครับตามกันต่อ
นะครับจะเบียดได้หรือเปล่าหลังจากยกที่2นั้นพลาดท่าโดนนับไปครับ
นี่ครับแน่นอนครับเกมบีบให้ทางด้านเพชรลือชัยนี่ต้องเดินเร็วขึ้นครับเพราะว่าโดนไปหนึ่งนะครับแต่ว่าใต้ตาด้านซ้ายของฟ้าคำรามนี่มีตำหนินะครับมีอาการบวมปีขึ้นมาแล้วครับนี่ครับจับนายได้เสียบเข่าซ้ายครับแต่ว่ายังไม่ชัดเจนครับ กรรมการเบรกเกมแล้วก็ลากออกมากลางเวทีครับเพชรลือชัยเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดขวาแข้งขวาอัดเข้าไป จับนายได้เด้งเข่าซ้ายครับ พยายามจะเรียกแต้มเรียกนับคืนมาแล้วครับเพชรลือชัย
เร่งเลยนะครับคิดเร็วทำเร็วขึ้นครับยกนี้ของเพชรลือชัยครับ ส่วน ฟ้าคำรามเองก็ตั้งลำเนี่ยโต้สวยๆครับแข้งคอยติดเบรกเอาไว้ก่อนครับศอกอีกแล้วครับ วงในตีเข่าขวาครับพยายามอาศัยเหลี่ยมเข้ามาช่วยนะครับฟ้าคำรามครับ
โอ้โหอัดฉีด 100,000 บาทจะออกฤทธิ์หรือเปล่านะครับยาฉีด เดินตลอด ดูว่าฟ้าคำรามนี่ใต้ตาซ้ายนี่ปูดเลยนะครับ เบียดเข้าไปดูว่าเริ่มจะได้อกได้ใจแล้วครับ
เนี่ยครับเริ่มดีขึ้นมาครับเพชรลือชัยครับ แซงไม่แซงครับถีบขวากระเด็นครับจังหวะนี้ครับ ต้องเดินเบียดเข้าไปอีกครับขยับโยกเข้าหาหมัดหน้ากระแทกแข้งขวาตามเข้าไปครับจังหวะ2ครับ มันหลุดออกไปนิดนึงครับกรรมการลากมาแล้วก็เดินต่อเนื่องครับเพชรลือชัยพยายามจะเดินเบียดเข้าไปครับโยกเข้าหาแข้งซ้ายขวาอู้จังหวะหมัดขวาจังหวะนี้ครับ โอ้โหโดนไปเต็มๆเหมือนกันครับทางด้านฟ้าคำราม
แล้วก็พยายามเขย่าขวดตีเข่าขวาโต้คืนมาครับ กระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับนี่แข้งขวาของเพชรลือชัยแข้งซ้ายของฟ้าคำราม
โอ้โหได้ลูกขยันลูกเดินแล้วครับ เบียดกันไปโดยเฉพาะศอกอันตรายแล้วก็มีแข้งขวาดูวงในเอาจังหวะการจับดูครับตีจะหักนะครับฟ้าคำรามก็จะใช้เหลี่ยมหักแต่ยังหักไม่ได้ตีไม่ได้ในกรรมการต้องแยกก่อนมาดูกันนะครับว่า1 นาทีในยกที่4จะออกก็หัวหรือออกก้อยนะครับจะเบียดผ่านหรือเปล่าครับ
นี่ครับเวลายังพอมีครับเพชรลือชัยพยายามจะเบียดเข้าไปโดนแข้งขวาก่อนครับจังหวะนี้ศอกขวาครับไม่ถึงครับก้มหลบได้ครับฟ้าคำรามครับแล้วก็รวบเอวล็อกใต้ปีกก็เลยครับ นี่พยายามจะคุมเกมคุมรูปมวยครับแต่ว่าเพชรลือชัยครับยังไม่ยอมแพ้ครับ โดนโอ้จังหวะนี้ครับแข้งขวาเข้าไปข้างครับโอ้โหทำท่าสะดุ้งเหมือนกันครับทางด้านฟ้าคำรามครับบรรยากาศบนล็อกกลับมาเจียวอีกครั้งหนึ่งครับพี่เอก
โอ้จะดึงหลบครับไม่พ้นครับโดนปลายๆครับ ศอกเข้าไปครับไม่โดน เอา บิดมาครับฟ้าคำรามแทงเข่าซ้ายครับเหน็บไป2เข่าครับ ไปปลายแล้วครับยกที่4ครับ โอ้โหเกมยังตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลานะครับ เดินลุยต่อครับ
ดูว่าจะได้ใจนะครับโอ้โหดูบิดลงไปอีกแล้วนะครับเอาละครับสถานการณ์แบบ
เลยครับคู่นี้ครับ พลิกกันไปพลิกกันมาครับ พยายามขยับเข้าหาครับ จะเทลูกนี้ดื้อครับไม่ล้มแล้วก็ เกือบไปเหมือนกันครับหัวหลุดรอบเชือกทั้งสองคนเลยครับ
เอาละครับสั่งเดินแล้วนะครับเพชรลือชัยทีมงานก็ยังคงสั่งเดินเบียดเข้าไปปล้ำใน ดูจังหวะการล็อกแล้วก็ล็อกเอาไว้โอ้โหฝ่ายแดงก็ทีมงานก็บอกให้เดินเหมือนกัน นี่แหละครับแลกแข้งกันโอ้โหคู่แรกนี่ก็เบียดกันสนุกแล้วนะครับในช่วงที่สอง
โอ้เนี่ยครับเวลายังพอมีให้กับทั้งสองมุมครับโดยเฉพาะทางด้านเพชรลือชัยครับโดนมานับในช่วงแรกครับแต่ว่าช่วงที่เวลาที่เหลือครับเล่นเกมดีเหลือเกินครับแต่ว่าจะแซงไม่แซงครับโอ้โหจังหวะนี้ครับโอ้โห โดนเกี่ยวแล้วโต้ขวาถึงกับเอียงถอยหลังครับเพชรลือชัยครับโอ้โห สนุกจริงๆครับ
โอ้โหชุดนี้นะครับออกแข้งขวาไปเอียงนี่เสร็จแล้วทีมงานนี่ดูว่าจะมั่นใจเหมือนกันนะครับ ฟ้าคำรามดูบอกให้พอแล้วแต่ฝ่ายน้ำเงินนี่บอกให้เดินให้เบียดให้ชนอย่างเดียวดูจังหวะการปล้ำเอาโอ้ปล้ำได้แต่ก็ยังตีไม่ได้นะครับ
ไปโดนแข้งมาสักครู่ครับ เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนเลยครับเดินเข้าหาครับ เพชรลือชัย เอาได้ไม่ได้ครับอีก1 นาทีกว่าๆที่เหลือครับ
ดูว่าเรี่ยวแรงนั้นก็จะลดน้อยถอยไปเหมือนกันหลังจากที่โอ้3 กับ 4นั้นเร่งทำผลงานได้ดีฟ้าคำรามดูจะมั่นใจนะครับออกไปคุมเกมมีลูกทีบคอยสกัดเอาไว้แต่เพชรลือชัยนี่ไม่สนพยายามจะเบียดเข้าไปนี่ปล้ำในก็โดนล็อกเอาไว้เลยครับฟ้าคำราม
โอ้อะ อย่าเพิ่งยอมครับ อัดฉีด 100,000 บาทครับเพชรลือชัย แหมจังหวะนี้ก็ยังทำไม่ได้ครับ เพชรลือชัย เกมดูย้วยไปเลยครับ
นี่ครับไม่ว่าจะแพ้ชนะก็ต้องชื่นชมทั้งสองครับทั้งฟ้าคำรามแล้วก็เพชรลือชัยเลยครับ สู้กันได้สนุกดุเดือดสมศักดิ์ศรีจริงๆครับ โอ้จังหวะนี้ครับล้มไปอยู่ข้างล่างแล้วครับทางด้านฟ้าคำราม
เวลายังเหลืออีกครึ่งนาทีนะครับดูว่าจะเร่งได้หรือเปล่าเอาทีมงานบอกให้เดินให้เบียดให้ชนเข้าไปเบียดเข้าไปปล้ำได้จะตีได้หรือไม่ได้โอ้ยังตีไม่ได้นะครับฟ้าคำรามนี่ล็อกเอาไว้นะครับดูครับจะทันหรือไม่ทันพยายามจะเร่งอย่างเต็มที่แล้วเพชรลือชัยเบียดเข้าไปมีศอกโดนล็อกเอาไว้โอ้ฟ้าคำราม ก็เก๋าเหมือนกันแล้วครับก็คุมเกมเลยครับ
พยายามเก็บอาวุธเอาไว้ครับถีบไว้ก่อนครับ ล็อกเอาไว้ครับ ไม่เปิดโอกาสให้ต่อยหมัดฟันศอกครับ